เจอแล้วครับ เจออีกแล้วครับอีกจุดหนึ่ง อันนี้จุดสอนอพหลโยธินนะครับ ยืนเหมือนเก่าครับยืนดัก นโยบายใหม่อีกแล้วครับ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เจอสีสารครับไปเจอรัชโยธินอีกแล้วครับ อันนี้แยกรัชโยธิน เนี่ยครับ นโยบายใหม่อีกแล้วนะครับ กล้อง body camera ไม่ติดครับไม่ติดครับ กล้อง body camera ไม่ติดครับ กล้อง body camera ไม่ติดครับ นโยบายใหม่ครับไม่ต้องติดกล้อง body camera ยืนดักเอาครับเนี่ยสี่แยกครับ อันนี้สอนอพหลโยธินหน้าสอนอแล้วหมู่หน้าสอนอยืน สี่แยก สี่แยกครับกล้อง body camera ไม่มีนะ ไม่มีกล้อง body camera ครับ แต่มายืนดักจับประชาชน ตามแยกเนี่ยนโยบายใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนี่ยครับ เจออีกแล้วครับ อันนี้มาที่ใหม่แล้วครับเป็นสี่แยกรัชโยธินเจออีกแล้ว ยิงดักสี่แยกเจออีกแล้วครับ กล้องไม่ติดครับ รหัสสองศูนย์หนึ่งสาม คนนี้น่าจะน้องใหม่นะครับมาใหม่ คนนี้นะน้องใหม่ไม่มีรหัสอย่างนี้ไม่มีรหัส อันนี้สองศูนย์หนึ่งสามไม่มีกล้อง body camera ครับ นู่นครับ ดูอีกมุมนะครับ นโยบายใหม่ครับสวัสดีสมาชิกด้วยนะครับเจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว ขี่มาเจออีกแล้วครับ ผมว่า ยืนเต็มเลยอ๋อมีจุดสกัด เนี่ยครับ อันนี้ทางเข้าทางออกนะครับเนี่ยอันนี้ทางเข้าทางออกนะ ไม่มีกล้อง body camera สองสองนายนะ ก็ไม่มีกล้อง body camera สองนายนะ นโยบายใหม่ ลงก็ยืนครับอยู่ สามมุมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินข้ามไปดูเกาะกลาง เราจะอยู่ห่างนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีกล้อง body camera นะครับ ผมอยากรู้ว่ากล้องบนหัวเนี่ยใช้ได้ไหม ครับยืนสองนายครับยืนหลักรอเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แต่กล้อง body camera ไม่เปิด ไม่มีด้วยครับ เป็นนโยบายใหม่ครับนโยบายใหม่ นโยบายใหม่ครับอันนี้ทางเข้านะครับทางเข้า ทางออก เขตกาเขาครับผมบอกเลย ทางเลี้ยวทางเลี้ยวเนี่ยเขาจะเลี้ยวออกนะครับ นโยบายใหม่ไม่มีกล้องสองนายนะครับ ไม่ต้องเปิดกล้องไม่ต้องเปิดกล้องครับ ยืนตรงนู้นฝั่งหนึ่งครับฝั่งนู้นฝั่งหนึ่งที่หนึ่ง ตรงนู้นที่หนึ่งนะครับสองที่ อ่านู้นบอก bye bye ครับเดี๋ยวเราไปใกล้ๆหน่อย อ่าเราอยากรู้ ไม่มีกล้องสองนายครับไม่มีกล้อง body camera สองนายอันนี้เราเดินข้ามบนฟุตบาทนะครับ กล้อง body camera ไม่มีสองนาย อันนี้จุดไหนผมไม่ทราบนะ แต่น่าจะเป็นจุดใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ ให้มายืนดักอย่างเงี้ย กล้องบนหมวดผมไม่รู้นะใช้ได้เปล่านะผมไม่ทราบนะกับตรงนู้นไม่มีเลยสองนาย ไม่มีกล้องเลยนะ ไม่มีกล้องนะครับ นโยบายใหม่ครับนโยบายใหม่ครับ เป็นนโยบายใหม่ครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้มายืนดัก รอ ตามสี่แยกเนี่ยครับ ที่เราก็ได้ยินจากสน.ศรีสารแล้วนะที่หนึ่งผมมาเมื่อกี้เจอที่หนึ่ง ผมมาที่เจอที่หนึ่งนะ อ่าเราดูไปนะครับไกลบัตรได้ที่ไปอันนี้ผมอยู่บนฟุตบาทนะผมไม่ได้อยู่กลางถนนนะ อ่า ดูไปนะครับ กล้องเปิดไม่เปิดผมไม่ทราบนะแต่ไม่มีกล้องสองนายมีกล้องติดหมวกกับเปิดไม่เปิดผมไม่รู้นะเปิดยังไงก็ติดหมวก ต้องติดหมวกผมไม่รู้นะครับ โน่นเอาน้องเข้าไปแล้วไม่รู้ไปไหนนะ บอก เนี่ยครับ ก็ลองเข้าไปดูนี่นะครับถึงร้อยไหมล่ะครับท่านอยากรู้ท่านเข้าไปดูดิครับ เออผมท่านอยากรู้ท่านไปดูสิครับ ถึงร้อยไหมครับ เนี่ยครับระเบียบใหม่ครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การยืนรอดัก ความผิด อันนี้การยืนรอดักครับไม่ใช่อำนวยความสะดวกนะ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าการยืนรอดัก ท่านบอกว่าถึงร้อยไหมคนดูท่านเข้าไปดูนะครับ ผมในงานภาค ประชาชนแล้วก็สมาคมนักรบด่านเถื่อนสังสสังคมผมสงสัยครับผมถึงจะเข้าไปดูครับว่ามันจุดอะไรครับ ชี้ให้ไปโรงพักอย่างเดียวเลยครับเพื่ออะไรครับ จะไปเพื่ออะไรครับโรงพักครับ อ่าดูครับ เนี่ยจะให้น้องเขาชี้ไปเข้าโรงพักเพื่ออะไรครับอยากรู้ คุณออกไปสั่งไปก็จบแล้วครับ คุณออกไปสั่งให้เขาไปก็จบแล้วครับ นี่ครับเริ่มอำนวยความสะดวกแล้วครับ ที่เรามานี่ยืนใจไม่นะไม่มีการโบกเลยนะ ยืนรอครับเนี่ย นี่ยืนรอหนู ยืนรอหนูครับยืนรอหนู รอใครไหมครับหนู ระเบียบใหม่ครับระเบียบใหม่ระเบียบใหม่ ไม่มีกล้อง body camera ไปแล้วคนหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้วครับนั่งซ้อนมอไซค์เด็กนักเรียนไปแล้ว ยี่นั่งซ้อนมอไซค์เด็กนักเรียนไปแล้ว นู่นจุดหนึ่งนะครับนู่นจุดหนึ่งยืน กล้องไม่เปิดครับมีกล้องไม่เปิดกันมีกล้องไม่พกกันมาครับ เราดูไปนะครับ วันนี้มาเจออีกแล้วครับผ่านมาเจอเจอสี่แยกรัชโยธิน เจอสี่แยกครับรัชโยธินนู่นรัชโยธินเห็นไหมครับนู่น ผมสงสัยครับผมสงสัย ว่าเขายืนทำอะไรกันครับจุดอะไรครับ เหมือนศีรษะเลยครับเหมือนแยกศีรษะเลย เหมือนแยกศีรษะแล้วครับรถเลี้ยวมาเนี่ยเจอครับมองไม่เห็นนะครับเลี้ยวมาก็เจอเลย ตรงนี้เป็นทางโค้งนะครับเนี่ย พอเลี้ยวมาก็เจอเลยครับ มีครับกล้องกล้องบนหมวกมีกับผมไม่รู้ว่าเปิดไม่เปิดเปิดไงนะแต่กล้องหน้าอกไม่มีสองนายครับ อันนี้คือแยกใหญ่นะครับตรงนี้มีกล้องนะ กล้องฝ่าไฟแดงกล้องอะไรมีนะเนี่ย กล้องเนี่ยมีนะครับ เนี่ยมันมีกล้องจับความผิดอยู่นะครับเนี่ย มันมีกล้องจับความผิดท่านมันก็มายืนที่ได้ครับเพราะมันกล้องมันมีกล้องอยู่ กล้องจับความผิด แยกครับนี่หน้าสนอันนี้หน้าสนเลยอันนี้คือหน้าสนเลยนะครับ ไปดีซูไม่ได้ครับ เจอทุกวันครับ เจอทุกวันครับอันนี้เราอยู่บนฟุตบาทนะ อยู่ห่างเขาครับ คุณรู้ไม่มีกล้องเดินไปนู่นแล้วคนหนึ่งไม่มีกล้องมาปฏิบัติหน้าที่ไม่มีกล้อง body camera นู่นให้ให้นักศึกษาเข้าไปนู่นนะครับผมอยากรู้เข้าทำอะไร ผมอยากรู้ครับทำไมคุณไม่ออกไปสั่งแล้วให้เขาเดินให้เขาขี่ไปโรงพักทำไม เออ คือคุณไม่ออกไปสั่งให้เขาไปแล้วคุณให้เขาขี่เข้าไปโรงพักไปไปทำอะไรครับ ฮะ ขี่เข้าไปโรงพักทำอะไรครับนี่สนพหลครับ คือคุณนั่งเอานักเรียนไปเอา นักศึกษาไปครับ โอ้ ขี่เข้าไปโรงพักดูแล้วครับเข้าไปไหนแล้วไม่รู้ครับ กล้องมาไล่ไม่ติดครับนี่อันนี้หน้าสอนอ นี่ นี่เอาน้องเข้ามานี่ครับนี่ โน่โน่ รู้ไหมครับโน่นเอาน้องเข้ามานี่สองคนเมื่อกี้ไปโดนยืนจับอยู่สี่แยกนู่น กาน้องเข้ามายืนนี่สองคนเอาเข้ามานี่สองคนเพื่ออะไรครับ อะนี่สอนอครับหน้าสอนอ กาน้องเข้ามายืนอยู่เนี่ย จริงๆคุณเขาออกไปสั่งอะครับ คุณก็ออกไปสั่งไปครับแล้วกล้อง body camera คุณก็ไม่มีคนหนึ่ง เนี่ยครับ อันนี้เราการมาดูครับผมสงสัยครับว่าทำไมก็เอาน้องเขามาสองคน สองคันนะผู้หญิงสองคนผู้ชายคันหนึ่ง ผู้ชายเขาซ้อนมาคันหนึ่ง อันนี้มาสองคนคือเอามาทำอะไรครับอันนี้ผมไม่ทราบนะคือผมสงสัยอะครับ เพราะทำไม ภายในเจ็ดวันคุณจ่ายที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบจ่ายนะครับ จ่ายมาเพื่ออะไรครับเนี่ยมายืนเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย ยืนตรงป้อมเลยครับ อันนี้หน้าจราจรนะครับห้องร้อยเวรเนี่ยครับเนี่ยห้องร้อยเวรจราจรเนี่ย นี่ห้องร้อยเวรจราจรนะ เนี่ยห้องร้อยเวรจราจรนะ เนี่ยผมสงสัยครับ ไอ้ผมไม่ทราบครับไม่ยืนทำอะไรกันครับเนี่ย อ่าแล้วเราไปดูนะครับเราไม่เราไม่เราไม่เข้าไปใกล้ไม่ไม่ไม่สอบถามครับ เราดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าท่านเรียกเข้าไปทำอะไรครับ ท่านต้องออกไปสั่งครับ ไม่ใช่เรียกเข้าไปคุยข้างในครับมันไม่ใช่ครับเรียกเข้าไปคุยข้างในมันไม่ใช่ จริงๆท่านออกไปสั่งครับ คือเอาน้องสองคนเข้าไปข้างในครับ เนี่ยอันนี้ป้อมอันนี้แยกนี่ น่าจะเป็นระเบียบใหม่นะเจอคนเข้าไปข้างใน ผมว่าน่าจะเป็นระเบียบใหม่นะ พอเจอความผิดก็นี่เลี้ยวเข้าไปข้างในเจอความผิดก็เลี้ยวไปข้างใน น่าจะเป็นระเบียบใหม่นะครับ เจอพวกทำความผิดแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในป้อมนั่นนะครับเลี้ยวเข้าไปใน ในสอนอ โอ้เนี่ยจริงครับ เหมือนเลยครับเหมือนเหมือนของสอนอศรีสารเลยครับ นโยบายใหม่ครับของบชน ผมสงสัยครับว่าคุณไม่ออกไปสั่งไปครับ ทำไมคุณไม่ออกไปสั่งครับคุณเอา รถสองคันเข้าไปในสอนอเพื่ออะไรครับ ความผิดอะไรครับ แต่ผมกล้าไปเมื่อกี้นี้นะ ยืน คุยอะไรกันไม่รู้ผมไม่ทราบนะ กล้อง body camera ก็ไม่เปิดไม่มีกล้องด้วยไปยืนคุยกับเขาครับ นู่นครับนู่นคนละมุมเลยครับนู่น สวัสดีไปซูไม่ได้ครับสวัสดีครับ ใบขับขี่เขาออกไปสั่งไงครับใบขับขี่ ไม่ใช่เอาเขาไปข้างในครับก็ไปใบขับขี่ครับออกไปสั่งได้เลยครับ เขาไปเสียที่ไหนแค่ภายในเจ็ดวันนะครับสอนอไหน ปฏิไหนบุญเติมไหนก็ได้ครับ คือผมสงสัยครับผมเดินเข้าไปดูครับ โน่นครับความมุมเลย นะครับ มาไม่เห็นนะครับผมบอกเลยครับเลี้ยวมานี่ใจเอ๋นะครับตกใจครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นมาเลี้ยวมาใจเอ๋ครับไม่มีป้ายไม่มีกลวยครับ ไม่มีป้ายไม่มีกลวยนะไม่มีป้ายไม่มีกลวย ยืนดักยืนดักนะครับยืนดักเขาเรียกภาษาสอนชาวบ้านเขาเรียกว่ายืนดักยืนดักรอครับ ไม่มีป้ายไม่มีกลวยนะ อันนี้ไม่มีป้ายไม่มีกลวยครับอ่าผมเดินข้ามแยกไปนะครับ อยากรู้ครับ อันนี้ผมเดินข้ามทางม้าลายนะ อันนี้ทางม้าลายเนี่ยเรียกเขาจอดเนี่ยครับอันนี้ทางม้าลายนะเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ก็อีกมุมนะครับเลี้ยวมาเจอเลยเนี่ยอันนี้ก็เลี้ยวมาเจอเลยนะครับ เลี้ยวมาเจอเลยนะครับ เลี้ยวมาปุ๊บเจอเลยขวามือ มองไม่เห็นครับจ๊ะเอ๋ตกใจที่รถชนเลยนะเบรกไม่อยู่เนี่ยผมบอกเลย เนี่ยน้องในน้องจบใหม่น่าจะไม่มีเนี่ยไม่มีกล้อง body camera จะไปยืนออกไปสั่ง แต่คนหนึ่งเดินเข้าไปโรงพักนู่นนะครับไปทำอะไรไม่รู้นะสอนอน้องไปสองคนนู่นน่ะไปยืน ไปยืนอยู่ในหน้าในป้อมนู่นนะข้างในป้อมสองคน อยู่ในป้อมสองคน นะครับมีโบกไม้โบกมือครับ คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณต้องสำรวมนะครับไม่ใช่คุณมายืนโบกไม้โบกมือ มันไม่งามครับมันไม่งาม คุณจะมายืนโบกฝักมือโบกไม้โบกมือมันไม่มันมันไม่สวยงามครับเวลาคุณออกกล้องไปครับ อุดมคติตำรวจเขามีอยู่นะครับ โอ้ร้อนครับร้อนร้อน เนี่ยครับ อันนี้ก็อยู่สองคนครับยืน ปุ๊บมานี่จ้าเอ๋เลยครับมองไม่เห็นนะปุ๊บมานี่จ้าเอ๋ครับมองไม่เห็นนะ เพราะเป็นทางเลี้ยวเนี่ยทางเลี้ยวเนี่ยจ้าเอ๋นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนายครับหกนายหกนาย ยืนฝั่งขาเข้ากับขาออกครับขาออกรัชดา ขาเข้ามุ่งหน้าเซ็นทรัลนะครับ ยืนอยู่ฝั่งขาเข้าขาออก ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ายืนรอดักจับครับภาษา ก็ภาษา ตำรวจก็ที่เรียกว่ากวดขันวินัยจราจร สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ คนดูไม่เยอะหรอกครับท่านบอกคนดูผมคนดูไม่เยอะครับคนดูนิดเดียว คนดูผมนิดเดียวเนี่ยโอ้ยอันตรายครับคุณไปจอดเนี้ยเนี่ยรถเขาเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกแล้วคุณเอาไปจอดเนี้ยคือมันอันตรายครับ รถเขาขี่มาขี่ไปขี่มาแล้วคุณเอาเขามาจอดเนี่ยทางม้าลายทางม้าลายเนี่ย รถเขาวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยรถไฟแดงเนี่ย คือมันไม่ใช่ครับ คุณเอาไปจอดรถบนทางม้าลายแล้วรถเขาเนี่ยครับรถเขาไฟแดงพอดีเนี่ยไฟเขียวไฟแดงพอดีนะครับรถเขาวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ แล้วต้องมาหลบรถมอเตอร์ไซค์ เพื่อความสบายครับ ไม่มีกล้อง body camera สองนายมายืนจับประชาชนมายืนออกใบสั่งครับ เนี่ยคนนั้นก็ยังไม่มี เนี่ยยืนมุมนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ เราดูไปนะครับเราดูไป สามคนครับ หาน้องเข้าไปในป้อมเลย เดี๋ยวคุณต้องออกใบสั่งอะครับ คุณจับได้คุณหน้าที่คุณก็ออกใบสั่งอย่างเดียวครับว่ากล่าวเตือนครับไม่ใช่พาเขาเข้าไปในสอนอไปทำอะไรผมไม่ทราบนะเมื่อกี้ได้ผมก็ขายให้เห็นแล้วนะ เข้าไปในห้องหน้าป้อมจราจรนะครับนั่นน่ะ คุณหน้าที่คือคุณออกใบสั่งอย่างเดียวครับ ว่ากล่าวตักเตือนครับ รถเขากระเบียนก็ใส่นะครับ เนี่ยครับ เอาอีกแล้วครับ ทางม้าลายครับอันนี้ทางม้าลายนะเขาไม่หยุดทางม้าลาย มันมีไฟสัญญาณเตือนครับ ลงลงลงห้ามจอดบนทางม้าลายกับขั้นเอามาจอดขั้นเรียกมาจอดบนทางม้าลายมันใช่เหรอ เนี่ย ชนกันนะครับ เรียบร้อยครับชนกันแล้ว บอกแล้วเราก็ชนกัน โอ้ย จิ้มกันไปแล้วครับตูดจิ้มตูดกันไปแล้ว จิ้มตูดกันไปแล้ว จิ้มตูดเข้าไปแล้วนู่นรถ อำนวยความสะดวกที่ไหนขั้นยืนเฉยๆหนูรถชนกันไปแล้วหนูเข้าไปสอนอหนู เข้าไปสอนอแล้วหนู รถชนกันไปแล้ว เห็นไหมน่ะคันขาวกับคันแดงน่ะ กล้องไม่ติดกล้องไม่เปิดนะครับ คุณมาจับปิดประชาชน เนี่ยมีที่ไหนกล้องครับเนี่ยคุณออกใบสั่งหรือไม่สั่งคุณไม่เปิดกล้องคุณไม่ติดกล้อง เข้าเขาเข้าไปสนไปคิดเพื่ออะไรครับผมไม่ทราบเขาเอาไปเพื่ออะไรอ่ะสน แล้วไปยืนจับเนี่ยทางแยกทางม้าลายเนี่ยผมถามทางม้าลายมันใช่ปะล่ะ ทางม้าลายลงเราลงให้ช้างให้ใช้ทางม้าลายแต่ท่านมายืน รอเรียกตรงทางม้าลายเนี่ยมันใช่เหรอครับ แล้วลงเราลงเพื่ออะไรครับทางม้าลาย เนี่ยรถเขาก็จอดทางม้าลายกันเนี่ยแล้วคุณมาเรียกออกไปสั่งทางม้าลาย หมดน่าจะหมดเวลาครับชั่วโมงเดียวเขากั้งชั่วโมงเดียวครับ เป็นนโยบายใหม่ครับผมก็เพิ่งรู้นะนโยบายใหม่นะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย จริงๆนะน่าจะบอกประชาชนด้วยนะว่าเป็นนโยบายใหม่นะครับ ว่ายืนหนึ่งชั่วโมงกวดขันวินัยจราจร ประชาชนเขาไม่รู้ครับว่าที่คือจุดอะไรครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจุดยืนดักจับ เนี่ยครับ เดี๋ยวคนเดียวครับเดี๋ยวขั้นเดียวครับ เข้าไปหมดแล้วครับ ในทางม้าลายครับ แต่เอา มอเตอร์ไซค์สองคันเข้าไปข้างในครับเพื่ออะไรครับ นโยบายใหม่ครับไปแล้วครับสวัสดีสมาชิกท่านแล้วไปหมดแล้วครับ น่าจะหมดเวลาแล้วครับ นโยบายใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็แจ้งมาเยอะครับแยกศรีสาร แยกรัชโยธิน เดี๋ยวเราเจอเราจะแวะไปครับตรงนี้แยกนี้เขาก็แจ้งกันมาเยอะนะ ไปหมดแล้วครับนะเราจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ สอนตึกช้างครับแยกรัชโยธินตึกช้างครับ วันนี้มีทุกที่ครับนโยบายไม่มีมีทุกที่ครับนโยบาย ผมสอบถามแล้วเขาบอกมีคำสั่งมีอะไรครับนโยบายใหม่ นโยบายใหม่ครับกวดขันวินัยจราจรไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกรวยครับ เมื่อกี้เนี่ยท่านรองสารวัตรศรีสารบอกแล้วนะ ท่านไปดูไลฟ์เก่าดูนะ ว่าเป็นนโยบายใหม่มีคำสั่ง ผมก็เพิ่งทราบแล้วครับ ถึงว่าทำไมมัน ถึงว่าทำไมเขายิงกันทั่วประเทศเลยยิงกันสี่แยกสี่แยกตามมุมสี่แยกไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกรวย อ๋อเป็นนโยบายใหม่ผมก็เพิ่งรู้ครับ ประชาชนเขาไม่รู้หรอกครับ เออนั้นจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเราจะไปต่อครับส่งงานต่อครับสวัสดีครับ